สวัสดีครับ ผมสุริชาตินะครับคอลัมนิสต์หนังสือพิมพ์สปอร์ตพูลและสตาร์ซ็อกเกอร์นะครับวันนี้เจอกันวันอังคารที่ 27 มกราคม วันนี้โปรแกรมฟุตบอลยังมีเยอะนะครับอาจจะไม่ใช่รายการใหญ่แต่ก็เข้มข้นน่าติดตามนะครับและบทวิเคราะห์วันนี้ไปกันที่รวมทั้งหมด 4 คู่นะครับเป็นศึกบุนเดสลีกาเยอรมันลีกวันอังกฤษและปิดท้ายลีกาโปอาร์เจนตินานะครับก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณเลยก็แนะนำนะครับราย @MC33 เชียร์ให้ครบจบทุกลีกที่ราย @MC33 เรื่องการเงินมั่นคงปลอดภัยครบครันและตอบโจทย์ทุกอย่างรวมถึงกลุ่มฟุตบอล VIP 911 Sport Club สามารถเข้ามาในกลุ่มนะครับได้ตามลิงก์ที่ปักหมุดเอาไว้ในทุกช่องทางฝากติดตามช่องเตะจุดโทษและราย @MC33 เชียร์ให้ครบจบทุกลีกเอาไว้ด้วยนะครับ
เชียร์ให้ครบจบทุกลีกที่ไลน์ @MC33
วันนี้ครับคู่แรกไปกันที่บุนเดสลีกาเยอรมันเป็นการเจอกันระหว่างซังค์ เพาลีเปิดบ้านพบแอร์เบไลป์ซิก คู่นี้เป็นโปรแกรมที่ถูกเลื่อนออกมาด้วยปัญหาสภาพอากาศซึ่งมาเจอกันเกมนี้ซังค์ เพาลีอยู่ในช่วงฟอร์มตกนะครับแต่อย่างน้อยถ้าเราดูจากผลงานฟอร์มการเล่นในบ้านพวกเขาเป็นทีมที่เหนียวแน่นแพ้ยากนะครับแท็กติกการทำทีมของกุนซืออเรซันเดเบซินในบ้านวางใจได้และวันนี้ได้เปรียบความสดที่พักมาเต็มที่มากกว่าเจอกับทางแอร์เบไลป์ซิกนะครับซึ่งเกมล่าสุดกลับมากำชัยสวยหรูนะครับแต่ผมมองนะครับว่าภายใต้แท็กติก 4-3-3 เกมรุกอาจจะจัดจ้านมีทีเด็ดจากยานดิโอมองเดอันโตนิโอนูซาและโรมูโรแต่ถ้าเกิดดูจากเกมรับและผลงานนอกบ้านยังไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะครับยิ่งวันนี้มาเยือนเจ้าถิ่นที่เป็นบอลหนีตายวิ่งสู้ฟัดแบบนี้มองนะครับว่าไม่ง่ายเพราะฉะนั้นกับโจทย์นะครับที่เปิดมาให้ไลป์ซิกบังคับชนะเชียร์ทางเจ้าถิ่นนะครับเชื่อว่าบอลที่ดีในบ้านและฮึดหนีตกชั้นจะสามารถยันเอาผลเสมอได้เชียร์ซังค์ เพาลีนะครับในคู่นี้ 2 คู่ต่อมาเราไปกันที่ฟุตบอลลีกวันอังกฤษนะครับเริ่มกันที่คู่แรกจ่าฝูงคาร์ดิฟเปิดบ้านพบบาร์นสลีย์คาร์ดิฟยังทำผลงานได้ยอดเยี่ยมติดลมบนนะครับเป้าหมายตอนนี้คือต้องการเลื่อนชั้นขึ้นสู่แชมเปี้ยนชิพแบบอัตโนมัติสไตล์การเล่นอาจจะไม่หวือหวานะครับแต่ความแน่นอนค่อนข้างสูงนะครับและยิ่งถ้าเป็น เกมในบ้านพวกเขามักจะได้ผลลัพธ์ตามที่ต้องการวันนี้เจอกับทางบาร์นสลีย์ครับซึ่งฟอร์มการเล่นอาจจะไม่ธรรมดาเกมรุกมีทีเด็ดแต่ปัญหาก็คือเรื่องของเกมรับที่ค่อนข้างแย่นะครับรวมถึงสไตล์การเล่นที่ชอบเปิดหมัดแรกเข้าใส่เพราะฉะนั้นตรงนี้บทกันไปแล้วผมมองนะครับว่าเดอะบลูเบิร์ดยืนระยะดีกว่าเกมรุกคมกว่าสุดท้ายเชื่อว่าจะสามารถเบียดเอาชนะเก็บ3แต้มได้ตามเป้าหมายเชียร์คาร์ดิฟนะครับในคู่นี้คู่ต่อมาเราไปกันที่การเจอกันระหว่างสตีฟเนชเปิดบ้านพบปีเตอร์โบโร2ทีมครึ่งบนของตารางอันดับติดกันเจอกันเองสตีฟเนชอาจจะได้เปรียบความเป็นเจ้าถิ่นนะครับแต่ปัญหาก็คือพวกเขาเป็นทีมที่เกมรุกค่อนข้างฝืดนะครับและยามจำเป็นต้องเปิดเกมบุกมากขึ้นมักจะทำได้ไม่ค่อยดีนะครับวันนี้เจอกับทางปีเตอร์โบโลนะครับซึ่ง5นัดหลังสุดชนะ3แพ้2นะครับเป็นทีมที่พร้อมได้พร้อมโดนนะครับแต่ถ้าเกิดเราดูจากเกมรุกจังหวะโต้กลับถือว่ามีทีเด็ดไปคู่พอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้เชื่อว่าจะเป็นเกมที่สูสีทันกันเป็นบอล3หน้าโจทย์เปิดมาให้เจ้าถิ่นข่มบางๆนะครับเชียร์2หน้าของทางปีเตอร์โบโรเชื่อว่าจะดีพอบุกมายันเอา1แต้มกลับออกไปได้เชียร์ปีเตอร์โบโรนะครับและปิดท้ายครับเราไปกันที่ฟุตบอลรีกาโปอาร์เจนตินาเป็นเกมระหว่างอัตตูคูมานเปิดบ้านพบกับเซ็นทรัล คอร์โดบาทั้ง2ทีมต่างปราชัยในนัดแรกสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาวันนี้มาเจอกันเองนะครับโดยอัตตูคูมานมีปัญหาเรื่องของเกมลุกที่ค่อนข้างฝืดการเข้าทำช้าไร้ความหลากหลายนะครับเจอกับทางเซ็นทรัล คอร์โดบาซึ่งวันนี้ผมมองนะครับว่าการมาเล่นนอกบ้านทำให้แท็กติกแนวทางการเล่นตอบโจทย์มากขึ้นยามเป็นบอลรองต้องเล่นเกมรับพวกเขามักทำได้ดีนะครับยิ่งวันนี้มาเยือนเชื่อว่าเน้นรัดกุมมากขึ้นเพราะฉะนั้นกับโจทย์นะครับที่เปิดมาให้เจ้าถิ่นข่มบางๆเป็นอีกคู่นะครับที่แนะให้เชียร์2หน้าของทางทีมเยือนเชื่อว่าสุดท้ายแล้วพวกเขาจะไม่แพ้กลับออกมาเชียร์เซ็นทรัล คอร์โดบานะครับวันนี้ครับทั้งหมด4คู่ในคลิปนี้ฟุตบอลที่แนะนำประจำวันอังคารนี้นะครับเชียร์ซังเปารีเชียร์คาร์ดิฟเชียร์ปีเตอร์โบโรและปิดท้ายเชียร์เซ็นทรัล คอร์โดบาทิ้งท้ายนี้ทุกท่านเชียร์ทีมไหนกันบ้างนะครับเข้ามาร่วมพูดคุยกันได้ขอให้เชียร์บอลกันแบบมีความสุขนะครับเฮงๆรวยๆไปเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ